คือเวลาเราไปเก็บขยะเนี่ยเราก็จะมีเวลาเราไม่จำกัดเลยว่าเวลาถึงตอนไหนตอนไหนเราก็เก็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะเต็มกระเป๋า <laughs> ที่เรา เอาไปแล้วก็ บางทีเราก็ชวนเด็กๆชวนชาวบ้านที่นั่นช่วยกันเก็บกันด้วยค่ะ ขยะที่เราเอามาใช้ได้ก็จะมีแบบเหมือนเชือกอย่างเงี้ยค่ะเชือกอวน ลูกทุ่น แล้วมันก็จะมีลูกทุ่นแบบหลายๆแบบด้วยนะคะแบบเยอะมากแล้วก็มีรองเท้าแตะ ฝาขวดไฟแช็ก จะแชร์ประสบการณ์ การทำกระเป๋าใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่มีก็จะมี กรรไกรก่อนกรรไกร เข็ม แล้วก็เชือกค่ะแล้วก็เป็นกระเป๋า ที่เรา เอาอวนเก่าเนี่ยค่ะมาเย็บเป็นตัวกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้าที่ใช้ก็จะเป็นผ้าปาเต๊ะซึ่งเป็นผ้าที่มีในท้องถิ่นของเราภาคใต้และที่สำคัญคือผ้าที่เราใช้เนี่ยค่ะเป็นผ้าที่เขา ไม่ใช้แล้วเป็นปลายม้วนจากโรงงาน ขั้นตอนอันดับแรกเลยเราก็ นำขยะทุกอย่างที่เป็นอวนที่เป็นลูกทุ่นที่เป็นเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกเลยแล้วก็เราก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ตากแดดเสร็จแล้วเราก็เอามาขึ้นรูปเป็นกระเป๋าแบบที่เราออกแบบไว้ว่ากระเป๋าใบนี้เราอยากได้ขนาดไหน แล้วก็เอาผ้ามาประกอบ แล้วก็ทำหู ตกแต่งด้วยการนำขยะที่เราเก็บมาใช้เข็มสอยแล้วก็เอามาประกอบบนกระเป๋าโดยการจัดวางของเราก็จะแล้วแต่เราชอบออกแบบว่าคือแต่ละใบกระเป๋าเราจะไม่เหมือนกันค่ะอยากให้มันเป็นปลาเป็นปะการังหรือว่าเป็นบรรยากาศใต้ทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะเอามาวางวางวางแล้วเราก็เอามาเย็บติดกับกระเป๋าที่เราทำค่ะ ถ้าเกิดว่า ทุกคนพอเราแยกขยะแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขยะไหนที่เหมือนขยะที่ไม่ย่อยสลายได้มันก็อีกอันนึงเหมือนขยะที่ย่อยสลายไม่ได้เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเป็นกระเป๋าใบเก่าที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาตกแต่งใหม่ ในสไตล์ในแบบที่เราชอบไม่ซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันซึ่งกระเป๋าที่เราทำไม่ได้แค่เอาไว้ใส่ของแต่มันคือของที่ทำให้ทุกคนใส่ใจค่ะ